หลวงราชเสน่หาหรือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่งเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชในสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ประสูติในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในปีพ.ศ. 2286 มีพระนามเดิมว่าบุญมา ต่อมาได้ทรงรับราชการสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าเอกทัตตำแหน่งนายสุจินดาหุ้มแพร ได้รู้จักกับพระยาตากมาก่อน เมื่อครั้นรับราชการอยู่เมื่อพ.ศ. 2310 กรุงศรีอยุธยาใกล้จะเสียกรุงแก่พม่า นายสุจินดากับเพื่อนๆได้ลอบหนีออกจากเมือง ได้มาอาศัยอยู่กับพี่สาวที่บางกอก คงจะเมื่อกรุงแตกแล้วหรือใกล้จะแตกแล้ว และได้ข่าวเกี่ยวกับพญาตากไปตั้งตัวที่จันทบูรณ์ มีกำลังมากจะยกทัพมาตีอยุธยาคืน นายสุจินดาหุ้มแพรได้ฝากภรรยาและทรัพย์สมบัติไว้กับพี่สาว แล้วพาพรรคพวกบางคนเดินทางไปจันทบูรณ์ทางบก โดยผ่านบางปลาสร้อย พระเจ้าตากได้รับนายบุญมาเข้าไว้เป็นพรรคพวก ด้วยความสามารถส่วนตัวของนายบุญมาเด่นมาก จนทำให้ได้รับความไว้วางพระทัยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และไปสมัครรับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมพระตำรวจในขวา ในการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงมีทหารเอกคู่พระทัยอยู่4ท่าน นั่นก็คือ หลวงราชเสน่หา หรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ หลวงพิชัยอาสา หรือพระยาพิชัยดาบหัก พระยาเชียงเงิน หลวงพรหมเสนา หรือเจ้าพระยานครสวรรค์ หลวงราชเสน่หาหรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พระนามเดิมบุญมาเป็นพระราชอนุชาร่วมพระราชชนกชนนีกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง มีพระนามเดิมว่าบุญมา ต่อมาได้ทรงรับราชการในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยามรินทร์พระเจ้าเอกทัตตำแหน่งนายสุจินดาหุ้มแพร ได้รู้จักกับพระยาตากมาก่อนเมื่อครั้นรับราชการอยู่นั้น เมื่อพ.ศ.
2310 กรุงศรีอยุธยาใกล้จะเสียกรุงแก่พม่า นายสุจินดากับเพื่อนๆได้ลอบหนีออกจากเมือง มาอาศัยอยู่กับพี่สาวที่บางกอก และได้ข่าวเกี่ยวกับพระยาตากไปตั้งตัวที่จันทบูรณ์ มีกำลังมากจะยกทัพมาตีอยุธยาคืน นายสุจินดาหุ้มแพรได้ฝากภรรยาและทรัพย์สมบัติไว้กับพี่สาว แล้วพาพรรคพวกบางคนเดินทางไปจันทบูรณ์ทางบก โดยผ่านบางปลาสร้อย พระเจ้าตากได้รับนายบุญมาเข้าไว้เป็นพรรคพวก ด้วยความสามารถส่วนตัวของนายบุญมาเด่นมาก จนทำให้ได้รับความไว้วางพระทัยสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และไปสมัครรับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นพระมหามนตรี เจ้ากรมพระตำรวจในขวา พระเกียรติคุณแห่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนั้น นับว่าเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งสิบทิศ พระองค์ได้ทรงร่วมศึกสงครามขับไล่อริราชศัตรูปกป้องพระราชอาณาจักรตลอดพระชนชีพของพระองค์ ได้เสด็จไปในการพระราชสงครามทั้งทางบกและทางเรือ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีถึง 16 ครั้ง และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต่อมาอีกหลายครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์มีความสำคัญที่ชาวไทยไม่มีวันลืมในพระคุณงามความดีที่ทรงกอบกู้เอกราช เริ่มแต่ในวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2309 ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น 4 ค่ำเดือนยี่ จุลศักราช 1128 ปีจอ พระยาวชิระปราการเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาคงต้องเสียทีแก่พม่า จึงตัดสินใจรวบรวมทหารกล้าราว 500 คน ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่า โดยตั้งใจว่าจะกลับมากู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนให้ได้โดยเร็ว ทรงเข้ายึดเมืองจันทบุรี เริ่มสะสมเสบียงอาหารอาวุธกำลังทหาร เพื่อเข้าทำการกอบกู้กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อวันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 จุลศักราช 1129 ตรงกับพ.ศ. 2310 และสมเด็จพระเจ้าตากสินสามารถกู้กลับคืนมาได้เมื่อวันศุกร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 จุลศักราช 1129 ซึ่งตรงกับวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2310 รวมใช้เวลารวบรวมผู้คนจนเป็นทัพใหญ่ กลับมากู้ชาติด้วยระยะเวลาเพียง 7 เดือนเท่านั้น นายสุจินดาหุ้มแพรหรือนายบุญมาหนีออกจากวงล้อมของข้าศึกที่กรุงศรีอยุธยาไปหาหลวงยกกระบัตรทองด้วงพี่ชายที่เมืองราชบุรี จากนั้นเดินทางไปร่วมกู้เมืองกับพระยาตากสินที่เมืองชลบุรี ก่อนจะจากไปหลวงยกกระบัตรได้ฝากแหวน2วงกับดาบโบราณข้ามทองเล่มหนึ่ง ไปให้พระยาตากสินในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทและรำลึกถึงกัน ทั้งได้แนะนำให้นายสุจินดาแวะไปรับมารดาของพญาตากที่บ้านแหลมไปหาพญาตาก นายสุจินดาได้รับความดีความชอบและรักใคร่จากพญาตากอย่างมาก ทั้งได้รับเข้ารับราชการด้วย และแต่งตั้งเป็นพระมหามนตรีเจ้ากรมตำรวจในขวาศักดินา 2,000 ขณะนั้นพระมหามนตรีมีอายุเพียง 24 ปี เมื่อพญาตากต่อเรือที่เมืองจันทบุรีได้จำนวนมากพอที่จะจัดเป็นกองทัพเรือแล้ว ได้ยกกองทัพจากเมืองจันทบุรี และยึดกรุงศรีอยุธยากลับคืนได้สำเร็จ และทรงสถาปนาเมืองธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีในปลายปีพ.ศ. 2310 พระมหามนตรีได้ขอพระราชานุญาตออกไปรับหลวงยกกระบัตรทองด้วงพี่ชายจากเมืองราชบุรีเข้ามารับราชการอยู่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมตำรวจขวาศักดินา 1,600 พระมหามนตรีหรือนายบุญมาหรือต่อมาคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท มีผู้กล่าวว่าทรงเกิดมาเพื่อเป็นนักรบ พระองค์ท่านจึงมีแต่การคุมกำลังทหาร รบทั่วทุกทิศและก็ทรงได้รับชัยชนะเกือบทุกครั้ง พระองค์ทรงเป็นพระยาเสือ ซึ่งตรงกับพระนามที่ได้รับอุปราชาภิเษกว่า สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระองค์ทรงรบในที่ต่างๆตลอดพระชนชีพ พระราชกรณียกิจด้านการสงครามของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงรบ 16 ครั้ง ตีค่ายพม่าที่โพสามต้น พ.ศ. 2310 เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงยกทัพเรือจำนวนเรือรบ 100 ลำ ทหารราว 5,000 คน เคลื่อนเข้ามายึดเมืองธนบุรีได้สำเร็จ แล้วไปตีค่ายของสุกี้แม่ทัพพม่าที่โพสามต้นเหนือพระนครศรีอยุธยาได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกและสถาปนากรุงธนบุรี พระมหามนตรีบุญมาก็ได้ออกไปรับหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรีเข้ามารับราชการในกรุงธนบุรีด้วย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนขึ้นเป็นพระราชวรินทร์ในปีพ.ศ. 2310 เสด็จไปตีค่ายพม่าที่บางกุ้งเมืองสมุทรสงคราม แมงกี้มันย่าเจ้าเมืองทวาย ได้ยกทหาร 3,000 เข้ามาลาดตระเวนในเขตไทย พบกองทหารจีนที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ไปตั้งรักษาความเรียบร้อยอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง เมืองสมุทรสงคราม ได้เข้าล้อมไว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ พระมหามนตรีนายบุญมาเป็นแม่ทัพหน้าของทัพหลวง และทรงเป็นจอมทัพยกไปตีข้าศึกดังกล่าวนั้นแตกไป ปีพ.ศ. 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกทัพเรือเตรียมไปตีก๊กเจ้าพิษณุโลก พระองค์ทรงถูกยิงจากหน่วยซุ่มโจมตีของเจ้าเมืองพิษณุโลก ที่ตำบลเกยชัย ได้เมืองพิษณุโลก ลูกกระสุนถูกพระชงกองทัพจึงต้องถอยกลับ ในปีพ.ศ. 2311 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดให้พระมหามนตรีกับพระราชวรินทร์นำกองแยกไปตีค่ายส่วนหนึ่งของก๊กเจ้าพิมายที่ด่านขุนทด ได้ใช้เวลาตี3 วันค่ายจึงแตก เสร็จการทัพครั้งนี้พระมหามนตรีได้เลื่อนยศเป็น พระยาอนุชิตราชาตำแหน่งจางวางตำรวจ พ.ศ. 2315 โปสุพลาส่งกองทหารเข้ามาตีเมืองลับแลและเมืองพิชัย เจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชร่วมกับพระยาพิชัยตีกนาบ กองทหารพม่าที่เมืองพิชัยจึงแตกไป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตั้งทัพหลวงอยู่ที่เมืองตากส่งเจ้าพระยาจักรีทองด้วง กับเจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชนายบุญมา ยกทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่สองในปีพ.ศ. 2317